สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่าน อันที่จริงตั้งใจว่าจะ ไม่ได้เข้ามาพูดหรืออธิบายอะไรมากมาย ตั้งใจจะแสดง ช่องที่เป็นแสดงภาวะ ของสภาวธรรมต่างๆ แต่ด้วยเหตุว่า ก็ศึกษาหรือว่า ดูคลิปธรรมะมาหลัก10 ปี และเห็นความผิดพลาดของผู้นักภาวนา ค่อนข้างเยอะพอสมควร อาจจะมีเหตุที่ บางอย่างต้องมาแสดงเพื่อให้มันเห็นตรงเห็นจริงนะครับ จะไม่ไป แสดงความเห็นหรือว่าสิ่งที่ต้องไปขัดแย้งกับผู้อื่นนะฮะ จะแสดงในส่วนของสำหรับช่องนี้โดยตรง ถ้าท่านเห็นควรยังไงก็เป็นสภาวะของท่านเป็นความรู้ของท่าน เราไม่ยึดติดเส้นทางนะครับ ให้ท่านได้เดินต่อของท่านไป เพียงแต่ว่า ถ้าหาก มองว่า มันเป็นทางที่ถูกที่ตรง ก็สามารถติดตามกันไปได้ครับ ก็ จริงแล้วก็มีความรู้ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับ ในการที่จะมาพูด เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็ได้สอนได้ แนะนำผู้อื่นไปบ้างพอสมควรใน หลายๆเว็บนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ อธิบายขันธ์ห้าให้กระจ่าง หลายๆท่านคงเข้าใจคลาดเคลื่อนมาพอสมควรแล้ว อันที่จริงขันธ์ห้านะฮะ ตามปฏิจจสมุปบาท เมื่อมีวิญญาณจึงมีนามรูป ตรงนี้นะครับ เป็นจุดกำหนดว่า วิญญาณ 1 นามรูป 4 ดังนั้น ถ้าเราเข้าใจคลาดเคลื่อน เราจะอ่านพระไตรปิฎกคลาดเคลื่อนไปด้วย เราไม่สามารถตีความได้เลย บางคนนี่ตีความผิด เหมือนประมาณว่าพระสูตรนี้เข้าใจ แต่ดันไปเจอพระสูตรอีกพระสูตรนึง ขัดแย้งกันซะงั้น เราต้องตีความลักษณะนี้นะครับ วิญญาณ 1 นามรูป 4 เท่านั้น คราวนี้ก็ รูปที่แสดงก็จะเห็นนะฮะ วิญญาณ 1 นามรูป 4 วิญญาณคือเชื้องอก วิญญาณเป็นที่ตั้งของ รูปสัญญาเวทนาสังขารทั้งหมด วิญญาณจะไม่มีที่ตั้งไม่ได้ ตรงนี้แหละฮะจะเป็นจุดที่ สามารถที่จะทะลุทะลวงพระไตรปิฎกได้ทั้งหมด จนถึงขั้นนิโรธ คือการดับไปของขันธ์สามขันธ์ตอนเกิดอริยมรรค สัญญาเวทนาสังขารจะดับไปเหลือรูป หลายๆท่านเข้าใจผิดว่ามันดับหมดทั้งวิญญาณไม่ใช่นะครับ วิญญาณจะไปตั้งอยู่ที่รูป นี่คือข้อเท็จจริงครับ ครับ เราลองมาดูสภาวะ การดับ การเกิดอริยมรรค ก็คือมรรคสมังคีกันอีกรอบนะครับจะได้ดูเข้าใจว่าขันธ์สามมันดับไปจริงๆ ครับเมื่อบุญกุศลถึงพร้อม อยู่ในสภาวะอนุโลมญาณ เกิดโคตรภู จะเริ่มดับจริงๆแล้วมันจะดับทันทีนะมันจะดับพึบไปเลยอันนี้แสดงให้เห็นเฉยๆดับ การดับเนี่ยจะดับไปประมาณ 1-2 วินาทีหรือ 3 วินาทีเท่านั้นจากนั้นจะเริ่มกลับมา โดยสัญญาจะมาก่อน ไอ้ตรงจุดนี้นะครับท่านจะไม่รู้อะไรเลยท่านจะดูประตูไม่รู้ว่าประตูดูโต๊ะไม่รู้ว่าโต๊ะ อะไรที่อยู่ตรงหน้าท่านท่านจะไม่รู้เรื่องเลย นี่ครับกระบวนการการเกิดอริยมรรคหรือมรรคสมังคีก็จะดูกันคร่าวๆ ก็จะพยายามแสดงให้เห็นหลายๆคลิปนะครับ ก็ ท่านจะรู้ว่าทันทีเลยครับว่า ตอนเกิดอริยมรรคเนี่ยฮะ สามขันธ์จะดับไปสัญญาเวทนาสังขารจะดับไป แต่วิญญาณจะไปตั้งอยู่กับรูปนะครับอันเนี้ย ท่านจะได้เข้าใจว่า นี่แหละไม่ได้ขัดกับพระไตรปิฎกเลย สภาวะการเกิดอริยมรรคนะครับ เราอริยบุคคลทั้งหลายตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคา หรือพระอรหันต์นะครับ จะใช้อารมณ์ของตัวเองที่ดับตามขั้นเนี่ยนะครับ เป็นผลสมาบัติ ตอนที่ท่านสามารถที่จะเข้าผลสมาบัติได้ จะใช้อารมณ์นี่เขาเรียกอารมณ์นิพพาน จะจำจุดนี้ไปเข้าสมาธิหรือเข้าสมาบัติ เรื่องผลสมาบัติก็ได้อธิบายไปคลิปก่อนๆสั้นๆนะครับแต่เดี๋ยวไว้คลิปหลังคลิปหน้าๆแล้วคลิปอื่นๆเราจะได้อธิบายให้ชัดกว่าเดิมนะครับ ว่าการเข้ามันเข้าแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ย้อนมาดู ปฏิจจสมุปบาทนะครับเราก็แสดงให้เห็นนะฮะว่าเนี่ย มีวิญญาณจึงมีนามรูปนะครับ ก็จะเห็น ที่แสดงให้เห็นเนี่ย วิญญาณและนามรูป นามรูปจะมี4รูปสัญญาเวทนาสังขารนะครับอยากให้ท่านจำจุดนี้ไว้ท่านจะไม่ขัดแย้งกับพระไตรปิฎกเลยใดๆเลยนะครับ และเวลาที่ท่านจะไปแสดงธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านจะแสดงได้ถูกต้องแล้วก็ได้สภาวะที่แท้จริงนะครับ ครับ ดังนั้นต่อไปเราก็จะมาดูเรื่อง วิธีของมันนะครับว่าขันธ์ห้ามันทำงานรูปแบบไหนเนี่ย อันนี้ผมก็ได้เขียนขึ้นมาใหม่ ท่านก็จะดูนะว่าจิตอันไหนจิตอันไหนเจตสิก ระบบมันก็คือตากระทบรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณนะฮะตามพระไตรปิฎกเป๊ะเลย วิญญาณมีปัจจัยจึงมีผัสสะนะฮะผัสสะก็มี2ตัวผัสสะภายในผัสสะภายนอก ผัสสะเป็นปัจจัยยังมีสัญญาจำ เราต้องจำก่อนนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าคืออะไรเราจะไม่มีเวทนานะครับ เป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยจึงมีสัญญาหมายรู้หมายรู้นี่คือถูกผิดนะฮะว่าตรงเนี้ยพร้อมที่จะถูกหรือผิดหรือว่าจะหนีจะหลบหรือว่าจะวิ่งเข้าใส่ สุดท้ายจะไปถึงขั้นปรุง คือสังขารนะครับรายละเอียดก็เป็นตามนี้นะฮะ ที่เราแสดงให้เห็นก็ท่านก็ดูเป็นข้อมูล ก็ผมใช้วิธีจำอย่างเงี้ยครับว่าเวลาเขาคุยเรื่องจิตเนี่ยผมจะตอบได้ทันทีผมจะรู้ทันทีว่าอะไรคือจิตอะไรคือเจตสิก ทำไมเจตสิกดับจิตมันต้องดับไปด้วยนะฮะนี่เป็นข้อมูลมันจะตรงกับอภิธรรมเป๊ะเลยนะฮะว่าทำไมตอนเกิดมรรคสมังคีนะฮะ เจตสิกดับก่อนนะครับดับก่อนจิตก็ดับตามครับมันอยู่กันไม่ได้ครับมันดับหมดเรียบครับเขาเรียกว่าดับจิตเจตสิกครับตอนเกิดมรรคสมังคีครับนั่นแหละครับการเกิดอริยมรรคดับจิตเจตสิก ครับ รูปนี้ก็เป็นรูปเก่านะฮะที่ใช้ ในการสนทนาธรรมใน พันทิปห้องศาสนานะครับ ก็จะแสดงประมาณนี้นะครับรายละเอียด ก็ยังไม่ได้ทำใหม่ ก็ถ้าตามอภิธรรมนะฮะสภาวะที่ตอนที่เขาดับนะ เกิดอริยมรรคนะฮะตอนดับนะก็คือสุญญตะอนิมิตะอัปปนิหิตะนี่ตรงตามตำราเป๊ะเลยนะครับ นักภาวนาควรเข้าใจถูกเรื่องขันธ์ห้านะครับควรแจ้งขันธ์ห้าเป็นไปตามระดับของตนนะครับ จะได้รู้เพิ่มขึ้นนะเวลาไปคุยเรื่อง ธรรมะนะฮะ มันจะได้ตรงตามพระสูตรนะครับตรงตามตำรานะครับ ท่านควรเข้าใจกลไกของขันธ์ห้านะฮะว่ามันทำงานยังไงนะครับเวลาท่านภาวนาท่านจะได้ไม่ติดขัด และอีกอย่างครับเวลาเจอครูบาอาจารย์บางทีท่านแต่ละคนแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน ท่านก็พูดในความรู้ของท่านที่ท่านผ่านมานะครับ เราไปฟังกันหลายๆองค์เราจะงงครับเรื่องปกตินะฮะทีนี้เราถ้าเรามีฐานข้อมูลที่ดีนะ องค์ไหนพูดก็เหมือนกันหมดนะครับจะไม่ซ้ำจะไม่แบบ ผิดกันเลยนะฮะถ้าท่านถูกตรงนะครับ ออกตัวก่อนนะครับนี่ไม่ใช่การสอนนะฮะเป็นการแสดงข้อมูลให้เห็นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมคงจะสอนใครได้ไม่มากเพราะว่ารายละเอียดผม มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะเพราะว่าผมคงจะได้ทำคลิปอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ เจออะไรที่ เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่เคยได้รู้ได้เห็นมาก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ